นี่นะครับ เราก็มารอลุ้น ตัวเลขรัฐบาลไทยกับเลขหางประทัดด้วยกันครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เมื่องวดที่แล้วนะครับ เข้าเต็มๆนะครับ เลขรถเจ้าของบ้านนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูงวดนี้ กันนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แม่ครูก็ได้เดินทางมาตั้งศาลที่ หมู่บ้านแสงน้อยนะครับตั้งศาลพระพรหมนะครับ ตอนนี้แม่ครูกำลังเริ่มทำพิธี
ไปยื่นถาคน ยื่นถาคน
ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี
ผู้เป็นเจ้าของบ้านซึ่งมีนามว่า
นางสุวีสิงห์สาย เดิมชื่อ นางสุวีสิงห์สาย
ข้าพเจ้าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยมาเป็นประธาน ในการทำพิธีกรรมในครั้งนี้ด้วยเถิดนะคะเจ้าค่ะ บุญบารมีสาธุการที่ข้าพเจ้าได้ทำอยู่เบื้องหน้าต่อไปนี้จึงบังเกิดด้วยความโชคดี จึงบังเกิดด้วยช่วยงานดีจึงบังเกิดด้วยฤกษ์ดี บัดนี้เป็นปีดี เป็นเดือนดี เป็นวันดี เป็นชั่วโมงดี เป็นวินาทีดี ข้าพเจ้าเป็นไข้ขออัญเชิญองค์พระแม่เจ้าธรณีเพื่อสถิตลงมาณสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นสักขีพยาน องค์พระแม่เจ้าธรณีเจ้าขา องค์พระแม่เจ้าธรณีเจ้าขา องค์พระแม่เจ้าธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ องค์พระเพลิงเจ้าขา องค์พระเพลิงเจ้าขา อยู่แล้วหรือยังพระเจ้าขออัญเชิญองค์เทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลจงมาจุติณภูมิแห่งนี้ องค์พระแม่เจ้าธรณี21ธรณีบังเกิดแก่ธรณีแห่งนี้ เพื่อเป็นสักขียะมหายานี้ให้สถิตยะมหาตั้งนี้ภูริสยะมหาเทวานี้จงมาประสิทธิเมสาธุการเจ้าค่ะ
สัพเพกาเมจลูเป อิตรัตเตจันตลิเกวิมาเน ทีเปรัตเตจกาเมตลุวนาคหาเน เสหวัตถุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชระตละวิสุเม ยะถาคันทัคนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา
เดี๋ยวก่อนช้าก่อนบริวารทั้งหลาย เดี๋ยวก่อนช้าก่อนมยมารมีทั้งหลาย หยุดฟังธรรมเสียก่อนเพื่อเป็นการเจริญยะและมงคล ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทวดาจงเสด็จลงมารับเครื่องสังเวยแก่สถานที่ที่ข้าพเจ้าได้ติดตั้งในณที่นี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์เหล่าเทพเทวามหามุนีสิผู้เป็นใหญ่ในสากลโลกนี้ ผู้เป็นใหญ่ในนารายมหาแผ่นดินนี้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ยะเทวะมหามงคล องค์ยะพระพรหมธาดามหาภูปังปังสริยะมหาเทวา โอมยะมหาเทวะยะมหามารมีจงมาปังยะมหาสิทธิยะมหาคุเนติติยะมหาติติโอหิยะมหาติติโอมะอะอุโอมะอุอะโอมะมะมะนะมะพัทธสิทธิมหาเดโชนี้ จงมาจุติณแผ่นดินแห่งนี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะณบัดนี้เป็นฤกษ์งามยามดีแล้ว พระองค์จงเสด็จลงมาเพื่อสังเวย ที่ข้าพเจ้าได้นำน้อมนอบถวายนี้เป็นนมยะมหายาน เป็นสิ่งที่บังเกิดด้วยสิ่งที่ดีเลิศมหาเลิศที่ข้าพเจ้าได้จัดเตรียม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์พระพรหมธาดา จงเสด็จลงมารับเครื่องสังเวยแก่ตัวของข้าน้อย แก่ตัวของข้าพเจ้าและเจ้าของบ้าน ซึ่งมีนามว่า
นางสุวี สิงห์สาย เดิมชื่อ
อยู่บ้านเลขที่
นางสุวี สิงห์สาย บ้านเลขที่ 31 หมู่ 6 ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี
บังเกิดนี้ขอเสด็จลงมา เพื่อรับเครื่องสังเวยนี้ให้เป็นสิริมงคลแก่เจ้าบ้าน เพื่อรับเครื่องสังเวยนี้ให้เป็นยะมหามงคลเลิศใจยะมหามงคลแก่เจ้าบ้านภูจะทีปะจะบุกขังสรนังคัจฉามิสิทธิเดโชมหาเทวาจงอัญเชิญเสด็จลงมาหนาพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชมหาเดโช ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์ย่าศรีปทุมมามหาเดโช ขอยะมหาตีระมุนีสิทธิมหาธรณีนี้จงบังเกิด เปิดโลกนาถทั้ง8ทิศและ10ทิศนี้ให้แก่ข้าพเจ้า ให้สิริยะมหามงคลด้วยความโชคดีณบัดนี้เป็นต้นไปเถิดหนาพระเจ้าค่ะ ขอความรุ่งเรืองนี้ให้กับเจ้าของบ้าน ขอความรุ่งเรืองนี้ให้กับทุกคนที่อยู่ในงานนี้ ขอความรุ่งเรืองให้กับทุกคนทุกท่านที่นอบน้อมแด่องค์พระพรหมธาดา ขอให้มีความเจริญมงคลยะมหาชัยยนต์ดีนักแล ขอให้มีความศักดิ์สิทธิ์และมหามงคลดีนักแล มีทรัพย์สินเงินทองเนืองนองมีโชคลาภมหาเดโชจงมาจุติดีนักแล คิดอันใดทำการใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีดีนักแล มงคลนี้บังเกิดด้วยมหาพุทธายะ สิทธิยะมหาพุทธายะกายะวาจาจิตตังมหังวันทาองค์นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังมหังวันทาองค์นาคินีวิสุทธิเทวายะมหาเทวาองค์นาคินียะมหาสิทธิยะมหาเทวาองค์มะมะมามายะมหาเทวาคุณังกายะวาจาจิตตังมหังวันทาองค์นาคาธิบดี
ไม่ผ่า มันผ่ามันอันนั่นมันบ่เหยียดมันบ่คือ
แม่ถือนะสองคนนะถือคนละข้างเลย สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มงคลยิ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยธาดามหาพระพรหมธาดาเอยามหาบารมีประสิทธิ แม่เป็นเจ้าเย่าเจ้าเรือนมหามงคลนี้สร้างศาลนี้ขึ้นมาสร้างยะมหาภูมินี้ขึ้นมาเพื่อความเจริญของลูกหลานใช่หรือไม่
ใช่
แม่จะให้ลูกหลานเป็นอย่างไรบ้างเมื่อสร้างนี้ขึ้นมาแล้วจะดีหรือไม่
ดีค่ะ
จะร่ำรวยหรือไม่
ร่ำรวยค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญยะหรือไม่
เจ้าค่ะปลอดภัยเจริญยะค่ะ
สิทธิโอมแม่ให้ลูกรวยไหม ถามคุณยาย
ให้ลูกรวยบ่
ฮะ
ให้ลูกรวยอยู่บ่
ร่ำรวยแล้ว
ให้มีโชคใหญ่การนะยะ
ไม่โชคไม่ลาภตัว
สาธุการถูกค่ะอวยพร
ให้ร่ำให้รวย
ไหนพอ
ให้รวยเด้อให้ลูกหลานถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุ
สาธุครับสาธุนี่ครับ
แม่อยู่ไหนแต่ว่ารางวัลที่หนึ่ง มากเติมอยู่
ซื้อเด้อแม่เอ้ยถือดอกได้อยู่เพิ่นให้อยู่
แขวนตรงนี้เลยค่ะตรงหัวสิงนี่
นี่นะครับก็เป็นพิธีกรรมตั้งศาลพระพรหมนะครับ ที่บ้านแสงน้อยนะครับ เดี๋ยวก็ รอ
มีไม้ไหมลูก
ลุ้นเลขหางประทัดกันนะครับว่า
ไม้มาคล้องไหม
จะเป็นตัวไหนนะครับ
ตรงยอดนี้ให้แม่หน่อย
ถอดเอาใหม่ก่อนลูก
เปิดราบเปิดบารมีเปิดมหาเดโชนี้ให้ประสิทธิเมเถิดหนาพระเจ้าค่ะ องค์พระพรหมธาดาภูปังปังมหาบารมีนี้จงมาประสิทธิ เปิดโลกกันนาถทั้งสี่ภูมิยะมหายานนี้จงมาสำลิดดีนักแล มหาฤทธิยะมหาเดโชสิทธิโกมยะมหาเดโชโอมมะมะเดโชมหาพวันตุเมพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดมหาพุทธายะโลกทั้งสี่ทิศโลกทั้งแปดทิศมหาจุรยะมหาคุณียะมหาเทวา จงมาช่วยจุติเปิดโลกนาถคุ้มทรัพย์มหาบารมีนี้ให้บังเกิด เงินทองหลั่งไหลเทมาอย่าได้ขาดแม้แต่สักวันเงินมาทองมา มามะมามาเดโชมามา มามะมามาเดโชประสิทธิ์685
685นะครับ นี่นะครับ
พวงมาลัยพวงใหญ่ไหมแม่ซีมีพวงมาลัยพวงใหญ่ไหม
นี่นะครับ
พวง
ก็เป็นพิธีกรรมตั้งศาล
สดนะลูกมีไหม
บ่มีค่ะหมดแล้วค่ะ
พระพรหมนะครับเดี๋ยว
เอาไม่มีเอาดาวเรืองมาถ้างั้น
เราไปรอดูเลขหางประทัดกันนะครับนี่ครับ
ต้องสีทายไงมันเหยียบขา
ไม่ค่อยเห็นนะ
ตั้งขากุ้งอ่อน
เรายืดดูเลย
นี่ครับสำหรับเลขหางประทัดนะครับ
สิบนะเต โทนี้จะประสิทธิ์ด้วยมหาพุทธายะ
856แล้วก็2ตัว39นะครับเลขหางประทัดนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีกรรมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องแม่ครูแอ๊วพารวยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ